Redfox สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาชมเกม UEFA แชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศครับ ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบไลป์ซิก
Number 2, Thiago Silva.
มาดู line up ของปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนครับผู้รักษาประตูเป็นเกลอนาบาครับกองหลังมีเตียโกซินวา มาตินอส เบอร์นาร์ดและโทมัสมูนิเยครับ ส่วนแดนกลางครับใช้มาโกเวลติกับปาโบซาลาเบียครับจับคู่กันสี่ประสานแดนหน้าครับเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ มาลุยกาดีและอังเคลดิมาเรีย มาดูทางฝั่งไลป์ซิกกันบ้างครับ วัน นี้ก็
Thank you. Enjoy the game.
ถือว่าจัดตัวมานี่ ชุดใหญ่เลยทีเดียวครับ มาในระบบ 4-2-2-2 ครับ วันนี้ไม่มีติโมแวร์เนอร์นะครับใช้คุนย่ากับ บูเซ่นครับเป็นกองหน้า เอาละครับเกมเริ่มปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ บอลอยู่ที่เนย์มาร์คืนกลับมา ที่เนย์มาร์ครับให้มาที่เบอร์นาร์ดเนย์มาร์จะไปไม่ดีครับ ส่วนกลับมา บอลของไลซิกครับ ไลเมอร์ให้มาที่ปูเซน โอเซนยังไงครับ โอเซนจะหนีไม่ผ่านแล้วครับเอาละครับ ปาโบซาลาเบียให้มาหนีมาคืนกลับมา บอลอยู่ที่เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดหนีออกมาได้เอาละครับให้มาที่เนย์มาร์ เนย์มาร์พอมีพื้นที่ครับเจอกับไลเมอร์เนย์มาร์ล็อกตัดเข้าใน เนย์มาร์พยายามล็อกขึ้นมาครับจังหวะนี้เนย์มาร์โยนไม่โยนแล้วไปไม่ผ่านแล้วครับ เอายังเก็บได้ครับเนย์มาร์โยนย้อยๆมาลูกนี้แล้วโอ้โหแม่ ยังปัดออกไปได้ครับ เป็นบอลทุ่มของปารีสแซงต์แชร์กแมง บอลของปารีสครับดิมาเรียแล้วแหมมาจากพื้นที่ล้ำหน้าเลยครับอังเคลดิมาเรีย ชัดเจนครับ ทั้งสองทีมถ้ามีทีมไหนเข้าชิงก็จะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ทีมแล้วครับเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรก บอลอยู่ที่มาลุยกาดีอีกาดีจะลุยไปแล้วลูกนี้ไม่ยังติดนิดนึงครับแล้วล่วงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วครับแม่ให้เป็นลูกฟาว เล่นเร็วทันทีครับ คืนกลับมาดิมาเรียเข้าซ้ายแล้วไหลมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านแล้วครับ บอลของไลซิก ขึ้นมาทางซ้ายครับฟอร์ดเบิร์กเปิดมาลูกนี้คุณย่าเก็บได้ ตามไปติดเตียโกซินวาครับ บอลอยู่ที่เวลติให้มา ครับมาลุยก็ดีหาช่องแล้วไหลมาที่เนย์มาร์แล้วครับโล่งๆจังหวะนี้เนย์มาร์ดีดต่อมาเอ็มบัปเป้ยังไงครับถึงเสลังยิงลูกนี้ไปติดบล็อกแล้วครับมา เห็นลูกเตะมุมของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ โดยอังเคลดิมาเรีย ดิมาเรียย่อยๆมาลูกนี้แล้วแม่ได้ขึ้นแล้วยังไงครับโอ้บอลยังไปตรงตัวครับ ของกุลสิก เตะยาวมา อยู่ที่เอาละครับมาลุยก็ดีเก็บได้ ให้มาลูกนี้ยังไงครับไหลต่อไม่ดีแล้วครับ บอลทุ่มของปารีส20 นาทีผ่านครับยังเสมออยู่0-0เราจะเตะกันแบบนัดเดียวเลยครับรอบรองชนะเลิศ ชนะเข้าชิงทันทีครับ เวโรตีไม่ดีครับจังหวะนี้เปิดมาลูกนี้เอาแล้วครับปูเซนยังไงครับยังเก็บได้แล้วข้างในมีเพื่อนเราอยู่ปูเซนโยนไม่โยนปูเซนเข้าเขตโทษเราโล่งๆจังหวะนี้ซัดโอ้โห super save ครับแกลอนาบัก ไม่ได้ครับโอ้โหไลซิก จังหวะนิ่งๆเลยครับ แล้วมาดูปารีสย้อนลูกนี้บ้างครับมาโลอิกาดิ ให้มาตรงกลาง เวโรติครับเอาละครับวางเลย ใส่แล้วไหลมาลูกนี้เขี่ยวไปได้ครับแม่ เป็นบอลทุ่มของทางไลซิกครับ เป็นปารีสครับได้ทุ่มขอไป เดี๋ยวก็ซินวาให้มาที่เวโรติ เอ็มบัปเป้หนีไปได้หนึ่งครับเอาละครับให้มาเอาเลยก็ดีต่อส้นมาอีกาดียังไงครับเอาเลยอีกาดีเข้าขวาแล้วไหลต่อมาดิมาเรียต่อมาอีกาดี super save ออกไปได้ครับ ครับจังหวะยิงของมาลุยกาดีครับ ยัดไปที่เสาแรกครับมายังไม่ผ่านครับ ยังกินกุลสิกไม่ได้เตะมุมของปารีส30 นาทีผ่านครับยัง0-0ให้มาที่เนย์มาร์แม่เสียบอลครับเนย์มาร์จูเนียร์แล้วไปแย่งมาได้โยนทันทีแล้วเปิดได้ขึ้นลูกนี้โอ้โห ยังตรงตัวกุลสิกเลยครับ บอลของ ลาชิก ซาบิเซอร์ แม่โดนลูกสองครับต้องย้อนกลับมาจ่ายเข้ากลางมาที่ไรเมอร์ต่อมาซาบิเซอร์ลูกนี้ถึงเส้นหลังโยนไม่โยนซาบิเซอร์ย่อยๆมาลูกนี้ยังไงครับแม่บอลตกยังเคียวไปได้ เบอร์นาร์ด ไหลต่อมาลูกนี้ก็มาเข้าทางของไลเมอร์ ให้มาฟอร์ดเบิร์กขึ้นมาทางซ้ายครับแม่โดนลูกสองฟอร์ดเบิร์กยังไงครับแม่เสียบอล ลูกนี้แยกเก็บได้ แยกผ่านยามล็อกขึ้นมาก็ไม่ผ่านแล้วครับ บอลของไลซิกครับ โอเซนไม่ผ่านเตียโกซินวา เวลาติขึ้นกลับมามาตินยอดให้มา แล้วเตียโกซินวาเตะลูกนี้ก็ออกข้างไปแล้วครับ บอลของไลซิกครับ ไหลมา ให้มาลูกนี้อาร์ครับนี่มาเก็บได้ หนีมาเปิดยาวไม่แม่นแล้วครับแม่ฟอร์ดเบิร์กครับ ต่อมาทางซ้ายยังไงครับฟอร์ดเบิร์กจะหนีลูกนี้โดนลุมสองไม่ผ่านเอาละครับปารีสจะได้ย้อนที่โทมัสมูนิเย จ่ายมาที่วางลูกนี้มาลุยก็ดีถึงด้วยแล้วไหลต่อลูกนี้ยิงโอ้โหมายังไม่ได้ครับปารีส
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
ว่ายิงได้ไม่ ค่อยดีครับอังเคิลดิมาเรียจังหวะ นี้แล้วตัดได้ ครั้งครับซาลาเบีย ปาโบซาลาเบีย ลากขึ้นมาครับย้อนกลับมา ขึ้นกลับมาที่ซาลาเบียอีกครั้ง ซาลาเบียขึ้นทางขวาแล้วถึงเส้นหลังโยนไหมแม่ล็อกหนึ่งจังหวะซาลาเบียจะเปิดก็ติดแล้วครับ เขี่ยออกมาได้ครับไลซิก แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับยังเสมอกับอาบัตไลซิกอยู่0-0น่าสนใจมากครับในครึ่งหลังว่า คู่นี้จะแก้เกมกันมาอย่างไรครับ เอาละครับครึ่งหลังเกมเริ่ม ไลซิกเป็นฝ่ายเข็นลูกเริ่มเล่นครับ บอลอยู่ที่ไลมา หลังเซครับคืนกลับมา ไมเคลลี่ให้มา ลูกนี้ยังไงครับไลเมอร์เก็บได้แล้วแต่หนีไปแล้วโดนเตะลูกนี้เหลืองหรือเปล่าครับเวลติ ไปตัดเกมแล้วครับ นั่นแหละก็ต้องเหลืองครับลูกนี้ ดูครับโอ้โหจังหวะเข้าของมาโคเวลติครับไม่ยั้งเลยครับ บอลของไลซิกครับฟอร์ดเบิร์กเปิดยาวลูกนี้มาหล่นออกหลังไปเลยครับไม่ได้ลุ้นครับจังหวะนี้ แกลอนาบาครับหวดยาวมา เอียนเอ็มบัปเป้คืนกลับมาแล้วป้าจ่ายไม่ดีครับ บอลของไลซิก ขึ้นมาทางซ้ายเอาละครับมีพื้นที่ ฟอร์ดเบิร์กไหลต่อมาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ตอกส้นกลับมาฟอร์ดเบิร์กอีกครั้งฟอร์ดเบิร์กปั่นโค้งๆหลุดออกไปแล้วครับลูกนี้ มีพื้นที่ก็ลองส่องหน่อยครับดูครับ หลุดออกไปเยอะเลยครับ เตะจากเส้นประตูของ PSG โดยเกลอนนาบัต หวดยาวมา เข้ามาที่เอ็มบัปเป้ครับแหมเอ็มบัปเป้ก็โขกคืนไม่ดีแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ โอเซนไหลต่อมาแล้วยิงลูกนี้ปัดได้แล้วซ้ำเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห1-0ครับแล้ว อ้าวไม่ได้ครับล้ำหน้าครับมา โอ้โหน่าเสียดายครับไลซิก ดูครับจังหวะซัดลูกนี้ครับ ชัดเจนครับล้ำหน้าครับมา แล้วปารีสจะขยับครับถอดปาโบซาเรเบียออกครับส่งเพเรเดสลงมา เอลอนาบาครับหวดมาลูกนี้ยังไงครับ ยังเก็บได้ มูเนียไหลคืนกลับมาที่ดิมมาเดียดิมมาเรียล็อกกลับมา ตรงกลางครับเวลติ มามาโรอิกาดีทางซ้ายมีเนม่ารออยู่แล้วไหลมาเอ็มบัปเป้หลุดเลยครับยังไงครับคิริยานเอ็มบัปเป้โยนไม่โยนเอ็มบัปเป้ ไหลคืนกลับมาแล้วไม่ผ่านแล้วครับโอ้โห แม่ต้องยกมือขอโทษเนม่าเลยครับเอ็มบัปเป้ เราจะขยับบ้างครับ ถอดฟรอสเบิร์กออกครับส่งเอ็นคุนคูลงมา ทางด้านไลซิกครับ บอลของปารีสเก็บได้ ยานเอ็มบัปเป้ให้มา เวลติยังไงครับบอลลูกนี้ยัง เลยมาถึงเนย์มาร์ครับจังหวะนี้เนย์มาร์โยกโยกโยกแล้วจะปั่นลูกนี้ยังไงครับยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกเข้ามา เวลติจะล็อกไปเอาครับไลซิกจะได้ย้อนบ้าง บอลของไลเมอร์ ให้มาซาบิเซอร์ต่อมาก็ไม่ผ่านแล้วครับ บอลทันกันครับคู่นี้ บอลของไลซิกครับดีดออกมายังได้อยู่ครับ ทางซ้ายยังไงครับแม่ไม่ผ่านครับจังหวะนี้ แล้วปารีสจะขยับอีกตัวครับถอดมาโคเลติออกส่งจูเลียนดักเลอร์ลงมาครับ เอาละครับจังหวะนี้ไลป์ซิกขึ้นมาทางซ้ายแล้วแม่โดนแย่งไปครับ อังเคลดิมาเรียพยายามสปรินขึ้นมามีพื้นที่อย่างไงครับดิมาเรียตรงกลางเพื่อนมี3คนครับดิมาเรียถึงเส้นหลังโยนไม่โยนดิมาเรียมาถึงเส้นหลังจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โดนดีดไปเป็นเตะมุมครับ เตะมุมของปารีสแซงต์แชร์กแมง เปิดจ่อยๆมาลูกนี้แล้วแม่ฉกออกมายังไม่พ้นอันตราย บอลมาตกที่เตียโกซินบะอ้าวพลาดแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับโพเซนพาบอลขึ้นมาแม่ยังไม่มีใครครับข้างหน้าต้องดึงกลับมา ไปมาตรงกลางครับไหลมา ให้มาที่อดัม ยังไงครับจังหวะนี้มาที่ไหลเมอร์อีกครั้งไหลเมอร์ไหลต่อมาลูกนี้ไม่ดีครับ นาบาสเตะออกข้างไปเลย แล้วจะส่งทีโมแวนเนอร์ครับลงมา บอลของไลซิครับเปิดเข้าเขตโทษแล้วได้ขึ้นลูกนี้ ยังไม่ห่างตัวแกรอนาบาสแหละครับ เตียโกซินวา เตียโกให้มาสั้นๆครับดักเลอร์ เลียนดักเลอร์พาบอลขึ้นมา ดักเลอร์ยังไงครับทางซ้ายมีเนย์มาร์รออยู่ ดักเลอร์โยกมาลูกนี้ก็ไม่แม่นแล้วครับมา เปิดบอลขึ้นมาลูกนี้ยังไงครับ เอาลุยกาดี้ ให้มายังไงครับอีกาดี้โดน เอาแล้วครับฟรีคิกระยะอันตรายของปารีสแล้วครับจังหวะนี้ เหลืองเลยครับแม่ นี่ครับจังหวะเข้าครับโอ้โห กระเด็นเลยครับอีกาดี้ มีเนมาครับยืนอยู่ที่บอล ฟรีคิกระยะอันตรายของเปเช่ เดี๋ยวหลอกหนึ่งจังหวะนี้มาปั่นย่อยๆลูกนี้ หน้าต่างครับมา แต่ขายไว้ไหวนึกว่าเข้าครับดูครับ ปั่นอ้อมกำแพงครับเนม่า ถือว่าได้ลุ้นครับจังหวะนี้ เตะจากเส้นประตูของไลซิกครับ ให้มาสั้นๆ ถ่ายต่อมาครับ ยังไงครับลูกนี้คืนกลับมา บอลแม่ยังเป็นของไลซิกครับขึ้นมาจังหวะนี้ อากีมาที่เอ็นคุงคูขืนต่อมาตรงกลางแม่ลงมาช่วยไว้ได้ครับ แล้วก็ซินวาหวดยาวมา บอลมาตกที่มาโรอิกาดี ให้มาลูกนี้ปาเลเดสไหลต่อมาอังเคลดิมาเรียโยกโยกแล้วไหลมาลูกนี้แล้วเอ็มบัปเป้ไหลต่อแล้ว super save ครับมา โอ้โหไม่ได้ครับเปเชียจังหวะนี้เน่งๆเลยครับ ดูครับเอ็มบัปเป้ไหลต่อแล้วตีครับอีกาดี้กดลูกนี้โอ้โห ยอดครับลูกนี้ เตะมุมของปารีส ดิมาเรียครับย่อยๆมาลูกนี้แล้วแหม ไม่มีอะไรครับ ทดเจ็บ4 นาทีครับเกมนี้ ถ้าเสมอก็จะเป็นการต่อเวลาพิเศษนะครับ บอลของไลซิกครับขึ้นมาทางซ้ายแล้วแหมไม่ผ่านดิมาเรียแล้วครับ แล้วผู้ตัดสินปันวิดจบเกม เป็นว่าต้องต่อเวลาพิเศษแล้วครับคู่นี้เสมอกันไป0-0ครับ ติดตามมาครับช่วงต่อเวลาพิเศษ เอาละครับ ชมต่อเวลาพิเศษกันต่อเลยนะครับปารีสเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ บอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ ให้ก็ไม่ดีเลยครับเปิดมาลูกนี้ยังไงครับ ยังเกี่ยวไว้ได้แล้วแหมหมายถึงครับ บอลของไลซิกเก็บได้ เอาละครับจังหวะนี้ ถึงกลับมาที่ซาบิเซอร์ ไลเมอร์อดัม ต่อมาครับเอ็นกุนกู เอ็นกุนกูยังไงครับไหลต่อมาลูกนี้เอ็นกุนกูให้มาแล้วซัด แม่ ยังมีบล็อกครับเตียโกซินวา บอลของไลซิกครับ เอ็มปาดู ให้มาลูกนี้ยังไงครับปารีสเก็บได้ปารีเดสให้มาที่อังเคิลดิมาเรียทางขวามีเติมแล้วครับดิมาเรียยังไม่ให้ อังเคิลดิมาเรียพาบอลขึ้นมา เองครับดิมาเรียแบกเข้าไป ยังไงครับ ดิมาเรียไหลมาไอริสันคาวานี่เข้าซ้ายแล้วไหลลูกนี้หูยังไงครับ ยังเคลียร์ออกมาได้ครับไลซิก แวนเนอร์ ตีโมแวนเนอร์ไปแล้วครับจังหวะนี้ตีโมแวนเนอร์ยิงไม่ยิงครับแวนเนอร์ไหลมาลูกนี้โล่งๆแล้วซัด 1-0 แล้วครับโอ้โห ไลซิกครับออกนำปารีสแซงต์แชร์แมง1-0ไปแล้ว ดูครับจังหวะลากขึ้นมาของติโมแวนเนอร์ครับแล้วไหลลูกนี้ซัดเข้าเป็นที่เสาแรกเลยครับ มาจนได้ครับประตูแรกของเกมนี้ครับ1-0ครับอาบาไลซิกออก นำปารีสแซงต์แชร์แมงไปแล้ว
Substitution for Paris Saint-Germain. Coming off the pitch, number 6, Marco Verratti.
เปิดมา ลูกนี้ยังไงครับแม่ยังไม่ผ่านครับไลซิกเก็บได้
Coming onto the pitch, number 23, Julian Draxler. The fourth official has indicated there will be a minimum of 4 minutes of added time.
แล้วเอาละครับเอ็มบัปเป้กระชากขึ้นมา คียันเอ็มบัปเป้ข้างในมีเอดิสันคาวานี่กลับ นี่มาไหลมาเนมาซัดลูกนี้
Substitution for Paris Saint-Germain. Coming off the pitch,
ไปโดนบล็อกแล้วครับมา นี่ครับ หัวเข่าครับมา สกัดไว้ได้ครับไลซิก เอมุมโดยเนมา โค้งมาลูกนี้แล้วแม่ยังเคี่ยวไปได้ครับไลซิก ผมยาวมาก็ไม่ผ่านเลยครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกครับของการต่อเวลา ลงมาแล้วกวนจริงครับติโมเวเนอร์ เอาละครับมาชมครึ่งหลังของการต่อเวลาครับ ไลป์ซิกยังนำอยู่1-0ยังพอมีเวลาครับปารีสแซงต์แชร์กแมง เคลลี่ครับทุ่มมาจังหวะนี้ยังไงครับซาบิเซอร์ ข้ามมาเลยครับ ดับ ถึงกลับมาทางซ้าย ยังตันอยู่ครับ แล้วหนีไม่ได้เปิดเข้าเขตโทษอย่างนี้ก็ บอลตกแล้วแม่ยังจิ้มได้ อย่างไงครับมา ปารีสเตะยาวมา บอลของไลซิกครับทางซ้ายแม่ให้มาลูกนี้สวยครับ แล้วหลอกหนึ่งจังหวะแล้วแม่ไม่ผ่านแล้วครับ ไม่รอก็รออัดคลิปอยู่ ไม่รอก็รออัดคลิปอยู่ ไม่รู้อะไรเห็นอยู่ โอ้ เปิดทำไมล่ะหรอ เห็นแต่มุมของทางไลซิกครับ เปิดมาลูกนี้แล้วได้โฉบที่เสาแรกยังไงครับบอลยังไม่ออกคืนกลับมาโยนไม่โยนโยนมาลูกนี้ก็เคลียร์ออกไปได้ครับโดยมาตินยอด แล้วเอ็มบัปเป้ทำออกไปครับมา ซาบิเซอร์ครับพุ่งมงออกมา ลูกนี้ยังไงครับหลายมือเปิดมาแม่ยังเคลียร์ออกไปได้ครับ บอลของปารีสครับ เอาแล้วแม่เคลียร์กันไม่ขาดครับต้องเตะออกมาครับมาตินยอด ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ บอลจ่ายมาลูกนี้ยังไงครับอดัมให้มาที่เอ็งคุณกูเอ็งคุณกูจะแตะต่อก็ไม่ดีแล้วครับ อาตินยอด ยาม เราเปิดมาลูกนี้เอา
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
ครับมีพื้นที่ บูดิแยก็เริ่มหมด แรงแล้วครับมูดิแยเปิดมาที่คียานเอ็มบัปเป้ไม่ถึงครับ ทด2 นาทีเท่านั้นครับต้องรีบแล้วครับปารีส นี่มาคืนกลับมาแต่ผู้ตัดสินปานุวีจบเกมครับโอ้โห ไลป์ซิกครับเข้าชิงได้สำเร็จครับแม่เอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไปได้1-0ครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมทำในสิ่งที่คุณรักนะครับสวัสดีครับ